สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ เนี่ยสาวดำเพิ่งจะทำธุระเสร็จนะคะ สวดมนต์เสร็จอะไรเสร็จนะคะ ก็ พอดีไปอ่านดูไลน์นะคะ ไปอ่านดูไลน์ ได้เลข มาแล้วนะคะ ไปอ่านดูไลน์เห็นเลขอาจารย์ส่งมาให้ ก็เลยเอ้า อาจารย์ส่งมาให้แล้วตัวนี้เนาะ ก็เลยจะรีบมาบอกให้ FC ได้ดูกันเนาะจะได้เป็นแนวทางที่ จะไปไอ้นั่นไว้เนาะ นิดนึงนะคะท่านผู้ชม นะคะ ตัวเลขก็มีเยอะแยะมากมายเนาะแต่ละที่แต่ละสำนักค่ะ อาจารย์ก็ให้มาแล้วนะคะสำหรับของอาจารย์เลขลับงวดที่แล้ว ท่านไม่ได้ให้นะคะ สาวดำก็ยังว่าอยู่เอ๊ะไม่เห็นอาจารย์ส่งมาให้ นะคะส่งไม่รู้ลืมหรือยังไง นะคะ อาจารย์เลขลับน่ะ นะคะ นี่แล้ววันนี้ส่งปิ้งมาให้นะสาวดำก็เอ้า แสดงว่าเมื่อกี้นี่อาจารย์เลขลับนี่ลืมแน่ๆเลย นะคะ ลืมจริงๆด้วยแหละ สงสัยท่าน ไปไหนก็ไม่ทราบเนาะอาจารย์เลขลับของท่านก็เข้าดีนะ ของอาจารย์เลขลับน่ะแต่สาวดำก็นอกจากว่าส่งมาให้นะก็สาวดำก็ถึงจะรู้ว่า ของอาจารย์ไหนให้นะคะ เมื่องวดที่แล้วนั่นพ่อปู่อะไรนะพ่อปู่สำที่อยู่อุบลน่ะนะคะ ท่านก็โทรมาจะให้เลขนะคะพอดี สาวดำว่า จะโทรกลับไปหาท่าน นะคะแต่ท่านก็บ่นว่าให้มา2 งวดแล้วไม่เข้า ก็เลยว่าจะไม่ให้สาวดำว่างั้น สาวดำก็เลยว่าเอา ก็เลยคิดว่าท่านคงไม่ให้แต่ว่าท่านจะให้อยู่ว่าอย่างนั้นนะคะแต่สาวดำก็เลยลืมไปเลยนะคะของ ปู่สำนะคะ อันนี้เป็นของงวดใหม่นะคะเป็นงวดวันที่1 เมษายนนะคะ อันนี้ FC เห็นหรือยังนี่ เอา สร้างว่าเป็นมา เป็นยังสั้นเนาะบัดนี้ ยาย่าหนู แม่ไปปิดพัดลมให้ลูก ยาย่า นี่ลูก ยาย่าจ๋านี่ไหม เดี๋ยวหมดแล้ว ไปปิดพัดลมค่ะท่านผู้ชมพัดลมมันแรง ค่ะ อันนี้นะคะเป็นเลขของ ปู่เนี่ยนะคะปู่โคราชหนึ่งอะนะคะเนี่ยค่ะ ท่านให้มาแล้วนะคะเลขสวยเนาะ เลขสวยจังเลย นะคะ แล้วก็เลขของ ผู้ใหญ่ใจเย็นให้ก่อนเพื่อนเลยนะคะผู้ใหญ่ใจเย็นงวดนี้ นะคะ เพราะว่าของท่านเข้า3ตัวเข้า2ตัวนะงวดนี้ให้มาก่อนเพื่อนเลยท่านผู้ชม ก็หมายตาดูนะคะสาวดำก็เลยทำให้แบบนี้จะได้จำกันได้ ถ้าเป็นของผู้ใหญ่ใจเย็นก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็มีเข้าไม่หลุดก็สาวดำก็ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่างวดนี้นะคะก็ดูไปนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ เลขนะคะสาวดำก็จะบอกให้ FC ทุกท่านทราบนะคะ เลขของ พ่อปู่ศรีสุโธท่าน จะไม่ให้จนกว่าท่านจะจำศีลนะคะท่านจำศีลมาเมื่อไหร่ท่านถึงให้นะคะ แต่งวดนี้ไม่มีนะคะก็จะมีแต่เลขคือเลขในสวนธรรมนะคะ ก็สามารถซื้อได้กับทุกอาจารย์ทุกใบที่ทำที่สาวดำอ่านไปนะคะแต่เลขแต่ขอโทษแต่เลขที่จะบอกว่าเลขพ่อปู่ศรีสุโธนั้นไม่มีนะคะจนกว่าท่านจะ ขึ้นจากจำศีลมานะคะ ท่านบอกว่าท่านไปจำศีลท่านไม่ให้รบกวนท่านนะคะพ่อปู่ศรีสุโธค่ะแต่ใน FC ก็คือเลขคำว่าเลขในสวนธรรมก็จะมีเลขของหลายๆ คนที่สาวดำเขียนไว้ชัดเจนอ่ะเราชอบตัวไหนเราซื้อใบนั้นนะคะเพราะมันเป็นใบอยู่แล้ว งวดเมื่อกี้นี่11ใบก็เข้า5ใบนะคะ น่ะนะคะอันเนี้ยนี่อาจารย์เลขลับมาแล้วนะคะนี่ ท่านผู้ชมนี่ของอาจารย์เลขลับค่ะ โอ้ตัวใหญ่ๆเลยแคปไว้เลยค่ะท่านผู้ชม1 เมษายนนี่นะคะ มี607อ้าว607ไปตรงกับทะเบียนรถสาวดำอีกแล้วเห็นไหมที่สาวดำฝันแม่นนะ ฝันว่าขับรถตัวเองขนาดออกแล้วนะงวดที่แล้วออก07ล่างเนาะทะเบียนรถ067แต่แล้วพอเลขออกสาวดำก็ฝันอีกที่พูดลงคลิปไปนะเอ๊ะทำไมฝันเห็นแต่รถตัวเอง คือเขาก็อยากให้เราได้เอามานะคะแต่ สาวดำยังพูดเลยว่าไม่แน่นะงวดนี้อาจจะออก6776ก็ได้มันออกจริงๆเนาะ งวดนี้ต้องเป็น3ตัวแน่เลยสาวดำว่านะ <laughs> นะคะนั่นแหละค่ะเลขอาจารย์เลขลับมาแล้วนะคะ มาแล้วนี่แล้วก็นี่คือ ใครรู้ไหมคะที่มานี่น้องเพ้นค่ะนี่นะคะ น้องเพ้นมาแล้วท่านผู้ชมดูนะคะนี่ของน้องเพ้นน่ะ นะคะ ชอบก็จัดเลยนะคะ ถ้าท่านชอบใบไหนสมมติว่านี้เนาะแคปเนาะ นี่ของน้องเพ้นค่ะชอบไหมชอบแคปเลยค่ะแคปแล้วก็ซื้อของน้องเพ้นเลยแต่ว่า สาวดำจะบอกนะคะวิธีเสี่ยงโชคท่านชอบของใคร ให้ชอบคนนั้นคนเดียวใบเดียวนะคะนั่นแหละค่ะท่านก็ซื้อ804อะไรเนี่ย อ้าวนี่ของน้องเพ้นก็เป็นอะไรเนี่ย706ท่านผู้ชม ว้าย706อ้าว น้องสาวดำก็เขียนตามในที่เขาส่งมาให้ในไลน์อ่ะ แล้วก็ไม่ได้นั่นนั่นนี่พอมาว่าเอ้าอันนี้706ของอาจารย์เลขลับอุ้ยขนลุกเลย อุ้ยทำไมสาวดำขนลุกนี่โอ้ออก3ตัวแน่ท่านผู้ชม โอ้ยออกแน่ๆออกแน่ๆค่ะ6อันนี้607โอ้ยขนลุกทั้งตัวเลย โอ้ยใช่แล้วใช่แล้วท่านผู้ชม นะไม่รู้นะส่วนตัวสาวดำว่าเลขออกแน่ ไอ้เลข607เนี่ย นะ นะคะอันนี้ของอาจารย์ผู้ใหญ่ใจเย็นไม่มีนะคะ ผู้ใหญ่ไปใจเย็นไม่มีค่ะ มีอะไรนะโอ้ไม่มีนะคะ อันนี้อะไรพ่อปู่โคราชหนึ่งนี่ก็ไม่มีค่ะ ไม่มีนะคะดูนะคะแคปไปเลยค่ะ แคปเลยซื้อเลยมีเท่านี้แหละค่ะ เนี่ยมี4ใบเนี่ยท่านผู้ชม นะคะ จะเข้าหรือไม่เข้าสาวดำก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะก็ทำตามเขียนไปตามที่เขาให้มานั่นแหละจ้ะท่านผู้ชมนะ เพราะไม่รู้ว่าจะออกหรือไม่ออกก็ไม่มีใครรู้ สาวดำก็ไม่ทราบนะคะโอ้งวดเมื่อกี้เข้าตั้ง5ใบเนาะ เข้าตั้ง5ใบท่านผู้ชม นะคะ ก็แผ่นใหญ่ๆเบ้อเร่อเท่อดีเลยเนาะ ดีจังเลยนี่ นะคะ แผ่นใหญ่ๆนี่ชัดเจนเลย นะคะของปู่โคราชหนึ่งก็มี509 596อะไรนี่305 2ตัวก็มี27 05 35เนี่ยนะคะเลขของพ่อปู่โคราชใบที่1ใบหนึ่งนะคะนี่ของส่วนเป็นเลขส่วนธรรมใบหนึ่งใบที่2เลขผู้ใหญ่ใจเย็นค่ะโอ้เลขผู้ใหญ่ใจเย็นนี่6ตัวนะคะของผู้ใหญ่ใจเย็นจะให้3ตัวมี6หางแล้วก็2ตัวบนล่างก็มี6หางนะคะ ท่านถูกชอบ อันไหนนะคะชอบผู้ใหญ่ใจเย็นก็ซื้อใบนั้นใบเดียวก็5 บาท10 บาทก็มันก็ไม่ขาดทุนเนาะ น่ะ เลขอาจารย์ลับ อาจารย์เลขลับ 06 07 806 0อะไรนี่4 084เห็นไหมคะ โอ้ยเลขสวยนะ เลขอาจารย์เลขลับเนี่ย06อ้าวมานี่มาทะเบียนรถสาวดำมีแล้ว06 04แล้วก็07นี่ยังมีอีกเลยค่ะท่านผู้ชม เอาละงวดนี้ นะคะจะเป็นยังไง นะคะจะได้เฮกันอีกไหมสำหรับอาจารย์เลขลับนะคะ มันก็มีเข้ามีหลุดเนาะ สาวดำเขียนใหญ่ไปไหมเนี่ยตัวหนังสือเนี่ยอันนั้นของน้องเพชรค่ะ เนี่ยสาวดำก็โอ้ยเข้าแน่ท่านผู้ชมจ๋า นี่สองใบเนี่ยไม่รู้ว่าอันไหนจะ เข้าเด้อ สองใบเนี่ยโอ้ยเต็มหน้าจอเลย ค่ะเต็มหน้าจอเลยค่ะน้องเพชร เลขอาจารย์เลขลับกับน้องเพชรนี่ อุ้ยเหมือนกันนะท่านผู้ชม เหมือนกันเลยค่ะ นั่นนะคะอาจารย์เลขลับ อาจารย์เลขลับก็มี607ของน้องเพชรมี706ค่ะท่านผู้ชมตัวเดียวกัน804โอ้ยน้องเพชรมี804เอ้าของอาจารย์เลขลับก็มี084อ้าวเอาละตอนเนี้ย ถ้าเป็นใจสาวดำก็ ลำมันสองใบนี่แล้วคืองามแต่ว่า เนาะก็เนาะโอ้ยนี่ท่านผู้ชม โอ้ยอยู่นี่เองก็อัน เลขสิออกนี่เนาะ มานี่ตัวเอ้าท่านผู้ชมเอ้า นี่เราก็ต้องไปซื้ออัน เยอะแยะมากมายกับเสี่ยงวัดดวงกันนี่เอาใบใดใบนั่นโลดเป๊ะโลด ใครชอบน้องเพชรซื้อเลขน้องเพชร ใครชอบ ของน้องเพชรนะคะ ใครชอบเลขอาจารย์เลขลับซื้อค่ะแต่ท่านสังเกตนะคะว่าเลขอาจารย์เลขลับ กับเลขน้องเพชรนี่ โอ้โหเกือบว่าจะ ไม่ใช่เกือบแล้วเป๊ะเลยค่ะท่านผู้ชม โอ้ยทำไมเหมือนเป๊ะขนาดนี้เนี่ยอยู่กันคนละทิศละทางเนี่ย อ่ะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะโอ้ยสาวดำก็ยังงงเลยเอ้า เวลาเขียนก็ จ้องตัวเลขแล้วก็เขียนเนี่ยมันก็ไม่รู้แล้วเนาะว่า เหมือนใครมั่งเนาะเอา วันนี้วันที่18นะคะ วันที่18ลงมีกี่ใบแล้วเนี่ย4ใบแล้วนะ นี่มีของน้องเพ้นค่ะ ของน้องเพ้นแคปเอาค่ะ นะคะแล้วก็มีผู้ใหญ่ใจเย็นให้มาวันแรกเลยค่ะ ให้มาวันแรกเลยค่ะผู้ใหญ่ใจเย็นกับ พ่อปู่โคราชหนึ่งนะคะเห็นไหม เห็นไหม ถ้าสาวดำเขียนตัวใหญ่ไปคอมเมนต์มาบอกด้วยนะ ทีนี้จะเอาดินสอเขียนเล็กๆให้เลย <laughs> นี่เอา นี่อาจารย์เลขลับ นะคะโอ้ย มี3หางเองนะคะ โอ้ยสาวดำชอบมากเลยชอบเลขของอาจารย์เลขลับกับเลขของน้องเพ้น ขอทุกท่านโชคดีค่ะ ไม่เจ็บไม่จนไม่ไข้เราจะรักกันตลอดไปช่วยกันสร้าง สวนธรรมต่อนะคะ ก็จะดูสาวดำก็จะดูไปเรื่อยๆค่ะถ้าว่า เลขเข้า FC ก็ต้องมีน้ำใจส่งมาให้สาวดำตลอด ตอนนี้นะคะก็ยังมันก็ขาดปัจจัยอยู่ค่ะ นะคะขาดปัจจัยโอ้ย ค่าน้ำค่าไฟ FC ส่งมาให้รวบรวมแล้วได้ 2,000 กว่าบาทเอาไปจ่าย 2,800 เอาไปจ่าย ค่าน้ำค่าไฟแล้วนะคะ เหลือค่าปูกระเบื้องค่ะ นะคะค่าปูกระเบื้องนี่ 8,000 บาทนะคะ ขอทุกท่านโชคดีจ้า